โอเคค่ะ ถ้างั้นนุชขออนุญาตเริ่มต้นอย่างนี้ค่ะ เป็นการเช็คอินแบบ เป็นการเช็คอินแบบเข้าสู่บทเรียนเนาะ ก็คือ ไปถ่ายทำกันมาแล้วเป็นยังไงบ้าง ใครพบข้อสังเกตหรือเกิดคำถามเล็กๆขึ้นมาเผื่อเป็นการเรียนรู้ร่วมกันค่ะ เชิญท่านใดก่อนก็ได้ค่ะ
ยังไม่สงสัย
คุณเอื้องก่อนก็ได้
เดี๋ยวไว้ถามตอนท้ายก็ได้อย่างที่คุณ
เอา
คุณคุณฟ้าถามมาเยอะเดี๋ยวจะตอบนี่
นิดนึง อ่าโอเค
ที่จริงมีคลิปให้ดูด้วยนะคลิปดูตัวอย่างกล้องไม่สั่นทำยังไงอะไรนี้มี เดี๋ยวก่อน
อ่าอันนั้นเดี๋ยวตอบคำถามอีกทีเนาะ
ให้ดู
มีใครจะสักหนึ่งหรือสองประโยคเช็คอินบ้างไหมคะ
แผนที่
เพื่อเป็นการคลายๆก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะลุยเลยแหละ
ไม่ไม่ไม่ผมเป็นไงบ้างไม่พ่อเป็นไงบ้าง
ไมค์ของอาจารย์ชัดเจนดีนะครับวันนี้ครับ
วันนี้เราซ้อมตั้งแต่บ่ายสองค่ะ ขอบอก
งั้นงั้นเดี๋ยวผมขอเริ่มก่อนแล้วกันเนาะ
ค่ะเรียนเชิญค่ะ
หลังจากที่ได้ ไปลงมือถ่ายนะครับผมนั่งรถวินแชร์เนาะ
ฮะ
อ่าแล้วก็ผมใช้ ใช้ไม้เป็นเหมือนกับไม้ไม้ขาตั้งกล้องนะครับ แล้วก็ถ่ายมันก็ เอ่อค่อนข้างที่จะทุลักทุเลพอสมควรก็ต้องหา หาอะไรนะหาหาช็อตที่มัน เอ่อชัวร์ที่สุดนะครับก็โอเคก็ลองถ่ายมานะครับก็คือมี มีสิบวินาทีกับเจ็ดวินาทีนะครับลองก็ก็ลองถ่ายมาหลายช็อตเหมือนกัน นะครับแล้วก็ก็ยังสับสนอยู่ว่าอันไหนเป็น อันนะอันอันไหนเป็น long shot อันไหนเป็น อ่าแบบแบบแบบไหนเอ๊ะเราถ่ายแบบนี้มันคือแบบไหนวะอันกว้างสุดเนี่ยมันคืออะไรวะแคบลงมามันคืออะไรวะ แล้วเราต้องถ่ายกี่กี่อันแต่ว่าอาจารย์พ่อบอกว่าเราถ่ายมาแค่สาม สามช่วง ภาพก็พอ นะครับเพราะว่าผมก็กลับไปดูในคลิป เนาะที่อาจารย์พ่อได้ลงไว้นะครับว่าการถ่ายมีแบบแบบไหนบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณนั้นครับ ก็โอเคครับก็ได้ลงมือทำก็ได้เห็น ถึงว่าการถ่ายไม่ใช่เรื่องง่ายๆ หนึ่งมันต้องมีเรื่องของแสง มันต้องมีมีของสิ่งที่เราต้องการกับสิ่งเราไม่ต้องการเราจะเอาตัวไหนเป็นหลักในการที่จะโฟกัสอะไรประมาณนั้นครับก่อนก็ ก็ได้เรียนรู้อีกอีกอย่างหนึ่งครับผมประมาณนั้นด้วย แล้วก็ที่สำคัญเรานั่งรถวีลแชร์ด้วย เราจะถ่ายมุมสูง เหมือนกับเพื่อนๆได้ไง เราถ่ายแค่มุม
อืม
เท่ากับรถวีลแชร์ที่นั่ง แต่ว่าถ้าเราจะถ่ายมุมสูงหรือมุม มุมเนี้ยเราหรือ หรือว่าเราจะถ่ายมุมต่ำยังไงให้มัน ให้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 มันได้เลยประมาณนี้ครับ ก็วันนี้ก็จะมาเรียนรู้ด้วยกันครับ แล้วก็พร้อมพร้อมที่จะเรียนรู้ไปด้วยกันกับทุกคน มีเท่านี้ครับ
ขอบคุณคุณสุยาค่ะ ได้เรียนรู้เยอะเลยนะคะ ได้เรียนรู้ร่วมไปกับคุณสุยาด้วย แล้วก็มีอันนึงที่นุชแวบขึ้นมาว่า ในที่สุดแล้วคุณสุยาอาจจะได้มาพัฒนาอะไรบางอย่างกับอาจารย์พ่อนะ เพื่อที่จะได้เป็นเหมือน ตัว ตัวแบบอะค่ะ ที่จะทำให้เพื่อนๆนะคะ ที่เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เพื่อนๆเอ่อที่จะต้องใช้รถเข็นกับใช้ไม้ถ่ายเนี่ย ในที่สุดแล้วเออเขาจะต้องทำยังไง เพื่อที่จะให้มัน เอ่อมีการผลิตคลิปแบบมืออาชีพได้ อันนี้นุชสนใจนะคะ นุชขอมาร์กไว้ อ่า แล้วก็คำถามว่า ไอ้ที่ถ่ายๆไว้เนี่ยมันถูกไหม ถูกช็อตไหม มันถูกมุมขนาดภาพไหม อันนี้เดี๋ยวเราไปเฉลยกันในอีตอนที่เราตัดคลิปค่ะ เดี๋ยวเราจะ ไปสนุกด้วยกันตรงนั้นเนาะ <laughs> โอเคค่ะ เชิญท่านถัดไปค่ะ
ครับผม
เมื่อกี้ได้ยินเสียงใครนะ มีท่านใดอยากจะ เอ่อเช็คอินสักหน่อยไหมคะ เป็นไงบ้างไปถ่ายมา พบข้อสังเกตหรือการเรียนรู้อะไรบ้างเบื้องต้น
ขอครับขอก่อนทีนึงอยู่ข้างนอกเดี๋ยวตามถ้าตามเขาไปเรียนทันจะตามไปเรียนครับสวัสดีครับท่านสวัสดีครับอาจารย์พ่อ
เล้ง จ้า
ครับผมนะฮะ
สวัสดีครับ
ครับก็เจอว่าตอนตอนที่ส่งคลิปไปให้ดูมันก็นึกออกเนี่ยว่าโอเคถ่ายจากที่เดินทางที่ทำงานแล้วหลังจากนั้นผมก็แบงค์เลยว่าเอาแล้วจะถ่ายอะไรต่องานเรามันอยู่บนเว็บเป็นหลักนี่หว่า หรือไม่ก็เป็นงานพวกอบรมซึ่งเราก็ไม่ได้จัดนานแล้วครับรู้สึกว่าเออ รู้สึกว่าหลังจากนั้นคิดไม่ออกแต่ว่าตอนแรกลำดับภาพว่าเออจะเดินทางมาถึงที่ออฟฟิศตัวเองทำได้อยู่ นะครับอือฮึ ตอนนี้แค่สะท้อนเฉยๆครับยังไม่ได้มีคำถามอะไรพิเศษขอบคุณครับ
อ่า เป็นเรื่องบทในหัวเนาะ เออ ก็ถ่ายเป็นนะ ตั้งกล้องเป็น รู้แหละว่าจะกด start stop ยังไงอะ แต่ว่า เฮ้ย ก็เล่าว่ามันตั้งตรงไหนก็น่าจะพอแล้ว แต่เนื้องานมันอยู่ในจอ มันแล้วบท บทเขาเข้าในหัวที่จะถ่ายต่อ ฉันจะถ่ายอะไรวะ อันนี้น่าสนใจค่ะ เรื่องบทนะ บทในหัวของเรา ที่มันจะสอดคล้องกับการออกแบบว่าเราจะถ่ายอะไรถัดไป ขอบคุณค่ะอาจารย์เล้ง
ค่ะ ขอค่ะ
ค่ะคุณตุ่ม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ เมื่อวาน เมื่อวานเพิ่งได้ถ่าย แล้วก็ต้องขอสารภาพ คือเบิร์ไม่ได้เข้าออฟฟิศทุกวัน ลืมถ่ายเมื่อวันจันทร์ <laughs> เข้าเมื่อวันจันทร์ แล้วก็ลืมถ่าย เมื่อวานก็เลยไปถ่ายแถวแถวร้านกาแฟหลังคลินิกที่ไปรับยาให้แม่ <laughs> โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตเขาแต่ต้องไปลงทุนซื้อกาแฟหนึ่งแก้ว
อืม
<laughs> ก็พอถ่ายแล้วก็รู้สึกว่าเออ อาจจะคล้ายๆปอคล้ายๆกับปอเหมือนกันแต่พี่ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย จะต้องแบบเอากล้องอยู่ในระดับไหนดีแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นในเรื่องของแสงเพราะว่าเราไปถ่ายเมื่อวานคือมันถ่ายตอนประมาณน่าจะสี่โมงเย็นแล้ว แสงมันโอเคไหมช่วงเวลานี้แล้วแบบเราก็ยังเราก็แบบด้วยความโลภเนอะก็คือยังคุยกับปอเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวมาถ่ายแถวบ้านดีกว่าเหมือนนำทางเข้าบ้านอะไรเงี้ยนำเสนอบ้านตัวเอง พอมาถ่ายแถวบ้านมันก็เห็นแสงพระอาทิตย์กำลังจะตกด้วยไงเราก็เลยแบบ เอ๊ะถ้าได้ช็อตแบบนี้แสดงว่าเราจะต้องเป็นภาพที่ต้องถ่ายในช่วงเวลาแบบนี้สมมุติว่าเราเก็บเก็บภาพช่วงเวลานี้แล้วแล้วอยากได้ตอนเช้าอ่ะเออมันมีกิจกรรมตอนเช้าอ่ะเอามาใส่แล้วมันจะดูแบบสีมันสีของภาพของคลิปนี้มันจะดู smooth ไหมหรือว่า เราคงจะต้องมานั่งนะเหมือนทำสคริปต์ว่าอันนี้เป็นช่วงเย็นช่วงเช้าหรืออะไรเงี้ยมันก็ก็มีก็แอบมีสคริปต์ในหัวอยู่เหมือนกัน
อืม
แล้วก็ เอ่อยังโลภบอกกับปอบอกอีกว่า วันนี้ไปเขาส่งอะไรกันเนี่ยพรุ่งนี้เผอิญจะไปค่ายห้วยน้ำใสที่ที่เป็นสถานที่งานของมูลนิธิที่ที่ต่างจังหวัดก็เลยคิดว่าเฮ้ยปอปอเดี๋ยวพี่ขอแบบถ้าวันนี้นะถ้าถ้าเขาเริ่มขององค์กรเนี่ยเอาปอก่อนได้ไหมเดี๋ยวพี่ไปเก็บภาพที่ค่ายห้วยน้ำใสพรุ่งนี้ที่ฉะเชิงเทรามันจะได้ภาพกิจกรรมพอดีด้วยก็เลยแบบวันนี้ก็เลยเอ้ยมีทั้งสองอย่างแต่ถ่ายเก็บไว้เป็นการบ้านด้วยแล้วแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะไปถ่ายเพิ่มด้วยก็เอาความรู้วันนี้ค่ะจะไป พัฒนาพรุ่งนี้ได้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตั้งกล้องระดับไหน การเล่าเรื่องแสงการเล่าเรื่องเนี่ยทั้งคลิปเนี่ยแสงมันต้อง continue ไหมใช่ไหมคะแล้วก็ที่สำคัญ แอบแอบได้ยินคำถามลึกๆว่าต้องเสร็จวันนี้ไหมคะคลิปอ่ะ เพื่อความไม่กดดันนะคะวันนี้เราเหมือนเรียนรู้เครื่องมือเนาะแล้วเดี๋ยวก็เอาไปเติมกันระหว่างทางนะคะสี่ครั้งนะคะอาจารย์พ่อนะ
ได้โอเค
จนกว่าจะได้คลิปสมบูรณ์แบบเพราะงั้นวันนี้ไม่ต้องกังวลใจนะคะ
วันนี้ไม่ต้องสนใจเรื่องผิดถูกนะ
เดี๋ยว อืม ใช่
ให้ใช้เครื่องมือเป็น
ค่ะ แล้วเราก็จะได้เห็นขนาดภาพของเราว่าอ๋อเข้าใจแล้วทำไมเขาไม่ให้แพนทำไมเขาให้ตั้งกล้องเฉยๆแล้วทำไมเขาไม่ให้ซูมไปซูมมาระหว่างนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะได้เห็นตัวเองนะคะ เชิญท่านถัดไปเลยค่ะ
ครับ ของผม
ค่ะคุณประยูร
คล้ายอาจารย์เล้งครับ ก็คือว่า <laughs> ผมนึกบทในหัวไม่ออก เพราะว่าพอมาทำงานที่โคราชเป็นคนเดียว แบบไม่มีทีมงานอะไรเงี้ยจะเล่าองค์กรยังไงดีฉันอยู่คนเดียว <laughs> จะถ่ายเพื่อนถ่ายอะไรก็ไม่มีเพื่อนเลย ก็ นึกบทไม่ออกครับ มันนึกยากระดับหนึ่งก็เลยแบบตั้งเป้าว่าแบบเราจะเฮ้ยเล่าอะไรสักสามอย่างดีอะไรเงี้ยครับ อ่าก็ก็พอพอนึกได้ว่าจะเล่าอะไรสักสามอย่างปุ๊บก็ ไปถ่ายกลุ่มเป้าหมายไม่ได้จริงๆถ่ายเด็กก็ถ่ายไม่ได้ <laughs> เพราะว่าทำงานกับเด็กในสถานพินิจเข้าไปถ่ายข้างในก็ไม่ได้
อืม
ทำยากมากเลยแล้วก็ก็เลยก็เลยพยายามจะตั้งกล้องนิ่งๆอะครับแบบเจ็ดวิอย่างที่แบบอาจารย์บอกครับแล้วก็พยายามจะเอามาต่ออันนี้เขาจะตีโจทย์ผิดครับเอาคลิปไปรวมแล้ว <laughs> ผมก็เลยพยายามจะเอาแบบเจ็ดวิเจ็ดวิมาต่อกันแต่ว่าพอมาดูคลิปตัวเองแบบเฮ้ยพอเราตั้งกล้องเจ็ดวิแล้วมันไม่มีอะไรขยับเลยอ่ะมันเป็นเหมือนภาพถ่ายนิ่งๆเจ็ดวิเลย <laughs> ครับ ก็เลยแบบก็ทำไงดีอะไรเงี้ยก็เลยพยายามแบบไปตั้งกล้องแล้วพยายามแบบเอาอะไรสักอย่างหนึ่งแบบให้เคลื่อนไหวนิดนึงอะครับก็เลยก็เลยแบบยังไม่รู้ว่าแบบ มันต้องเรียงอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ
อันนี้น่าสนใจค่ะ สิ่งที่ถ่ายมามันไม่ได้เคลื่อนไหวอะทำยังไงให้มันดูเหมือนเป็นยังเป็นวิดีโออยู่ล่ะใช่ไหมคะ แล้วก็ เออหลายที่เขาห้ามถ่ายงานของเรางานของแต่ละองค์กรตอนนี้มันคือมันมีเรื่องของสิทธิด้วยใช่ไหมคะสิทธิของ
ครับ
ของคนน่ะมันก็มีการห้ามถ่ายเออแล้วเราจะเล่าอะไรล่ะ
ผมเลยเล่าแบบเปรียบเทียบไปครับแบบหยิบหยิบอะไรมาเปรียบเทียบบางอย่างกันเอง
อ่า อืมน่าสนใจของอาจารย์ไพบูลย์ในที่สุดแล้วอาจจะต้องเป็นเรื่องของบทที่มัน ค่อนข้างจะเป็นบทที่ ที่เขียนมาอย่างเฉพาะเจาะจงขึ้นเพื่อที่จะเล่าเรื่องแล้วก็แบบมีการ setting เนาะเอออันนี้อาจจะแบบในอนาคตอันใกล้นี้นะคะเราก็อาจจะเรียนเรื่องบทเพิ่มเข้ามาเนาะ เพราะมันไม่ใช่การถ่ายเล่าข่าวละใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรที่แบบ
ครับขอบคุณครับ
มีเหตุการณ์ปุ๊บฉันถ่ายเลยมันไม่ใช่หลายเรื่องมันมีข้อจำกัดโอเคน่าสนใจค่ะ ขอบคุณคุณไพบูลย์ค่ะเรียนเชิญท่านถัดไปค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอแทวค่ะ
ค่ะ อ่ะอ่ะเชิญค่ะ
คุณแพรวกับคุณปรารถนาโอเคค่ะ
<laughs>
อ่ะค่ะคุณคุณแพรวกันเลยค่ะ
แพรแพรก่อนก็ได้ค่ะของแพรสั้นๆจริงๆเอ่ออย่างที่คุณไพบูลย์บอกอะค่ะเพราะว่าอย่างของเราเองอะงานของเราเราทำงานเรื่องของสิทธิเด็กด้วยอะค่ะเรื่องอะไรด้วยอย่างเงี้ยข้อจำกัดในการที่จะถ่ายถ่ายตัวเนื้องานอะก็ค่อนข้างยากก็เลย คิดกันแล้วจริงๆอะค่ะต้องสารภาพบาปเลยว่าลืมแล้วก็ เพิ่งเพิ่งได้แล้วก็ด้วยงานตัวเนื้องานเรางานมันเยอะด้วยอะค่ะเราก็เลยแบบเพิ่งได้จัดสรรเวลาได้ได้ถ่ายกันเมื่อวันนี้เองร้อนๆเลยค่ะก็ตอนที่แบบเดินทางมาออฟฟิศอะไรเงี้ยแล้ววันเนี้ยพอดีออฟฟิศของมพดค่ะมันมีอยู่สองสองที่เนาะก็เลยได้ถ่ายทั้งที่แบริ่งด้วยแล้วก็ที่ที่ศูนย์ที่ดวงแขด้วยอะค่ะก็เลยลองถ่ายภาพบรรยากาศแต่ว่าจุดที่พบของตัวเองอะเหมือนที่คุณครูบอกอะค่ะเราจะเผลอลืมตัวแบบ ไปแพนและไปซูมและไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเอ๊ะฉันซูมแล้วก็แบบลองถ่ายใหม่ลองแบบ ลองแบบเดินถ่ายตรงๆอะไร จับกล้องแล้วก็ค่อยดูแล้วมันพบว่ามือเราสั่น <laughs> ใช่ค่ะมือเราสั่นถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้กล้องเราใช้มือเราเองเนี่ยค่ะมือเราสั่นเราเราจะทำยังไงให้กล้องมันแบบไม่สั่นแล้วก็มุมภาพมันออกมาคมชัดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนช่วงที่ถ่ายอะค่ะหรือมันเป็นเพราะตัวกล้องหนูก็ไม่รู้เนาะมันไปโฟกัสบางจุดอะค่ะแล้วมันทำให้ภาพที่เราถ่ายอะค่ะมันเบลอแล้วมันชัดแค่จุดเดียวอะค่ะตรงเนี้ยที่แบบเออเราเราเราจะสามารถปรับปรับได้ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม ค่ะของแพรวค่ะพี่มีอะไรไหม อ๋อพี่ไม่มีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอเคมันเรื่องอันนี้ เหมือนที่ครูต่องเคยสอนครูต่องทีม จำชื่อจำชื่อองค์กรของครูไม่ได้ ครูจะพูดว่าแบบ ถ่ายแล้วต้องจำสามอย่างไม่สั่นไม่ส่ายไม่สั้น <laughs> จะทำยังไง
อืม
อันนี้อาจารย์พ่อมีอุปกรณ์นะ ถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยจะมีขาตั้งกล้องแจกกันทุกคนด้วย
อื
นะคะ
ม
แต่เดี๋ยววันนี้เราจะเดี๋ยววันนี้อาจารย์พ่อแนะนำนิดนึงว่าขาตั้งกล้องของเราที่หาง่ายที่สุดคืออะไรนะคะ แล้วก็ <laughs> แล้วเดี๋ยวมาเฉลยว่าทำไมมันถึงต้องไม่แพนไม่ซูม เพราะตอนตัดเราจะได้ สบายใจขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามกันไปนะคะ โอเค ขอบคุณคุณแพรวค่ะ เชิญคุณปรารถนาค่ะ
ค่ะยังไปไม่ถึงการเล่าเรื่องค่ะ ก็คือถ่ายบรรยากาศออฟฟิศก่อนนะคะ แล้วก็ปัญหาที่พบก็คือมุมมองมันจำกัดอะค่ะด้วยอาจจะกล้องเลนส์เราไม่วายเพียงพอมั้งที่จะเราเก็บ มุมที่เราอยากเก็บอะค่ะ ทีนี้ก็เลยสมมติแพนไปเนี่ย ในมุมที่แพนเนี่ยก็ยังรู้สึกไม่เพียงพอในมุมที่เราอยากเก็บ และและตอนถ่ายเนี่ยค่ะ ก็คือหลังจากดูคลิปสามคลิปของของอาจารย์แล้วค่ะ ธรรมชาติที่เราทำก็คือเรา ทำหลาย ๆ อย่างไปพร้อมกันก็คืออย่างเช่นแพนไปด้วยแล้วก็ elevator ไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเกิดคำถามในใจว่ามันได้ไหมหรือมันไม่ควรทำในช็อตเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หรือว่ามันควรทำในในในสถานการณ์ไหน
อืม
ก็เลยถ่ายไปก่อนค่ะ ด้วยด้วยความไม่รู้
อยากเก็บบรรยากาศให้หมดเลย จะเราจะเก็บด้วยวิธีไหนดีกับ
ค่ะ
อันที่สองคือเคลื่อนกล้องแบบนี้มันมันได้ไหมใช่ไหมคะ
ใช้เทคนิคปนกันได้ไหม
โอ อ่าโอเค
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณปรารถนาค่ะ คุณน้ำผึ้งคุณทิพย์ สักหน่อยไหมคะ คุณเอื้อง
ค่ะสวัสดีค่ะมูลนิธิอาสาอนามัยชนบทในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะโดยปกติเราก็
ค่ะ
ทีนี้พอให้ทำคลิปตอนนี้มันไม่มีงานที่เราออกพื้นที่ก็เลยถ่ายถ่ายรูปมูลนิธิแล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้ที่เราใช้ในการทำงานนะคะก็ถ่ายส่งไปในกลุ่มแล้วไม่แน่ใจว่าว่าว่าได้เรื่องหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกัน ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่าเล่าเรื่ององค์กรโอเคเล่าเรื่ององค์กรก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะ ตั้งอยู่ที่ไหนเอออันนี้พอดีว่าลืมไปว่าจริงๆก็ ถ้าถ้าเก็บภาพไม่ทัน เล่าว่าองค์กรตั้งอยู่ที่ไหนก็ได้นะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปซ่อมอีกทีหนึ่ง <laughs> ขอบคุณคุณน้ำผึ้งค่ะ คุณทิพย์ค่ะ
ค่ะของของของพี่นะคะ ก็อาจจะประสบปัญหาคล้ายๆกันนะคะ ก็คือลองลองถ่ายมาดูแล้วไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ถ่ายมาเนี่ยมันสั้นไปมันยาวไปคือลองแล้วเจ็ดวิอ้าวเจ็ดวิแล้วมีความรู้สึกว่าเหมือนกับเอ๊ะภาพมันตัดแบบห้วนๆอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วอีกอย่างก็คือลองพยายามที่จะมาดึงเอ่อเหมือนกับสร้างให้มันเป็นเรื่องอะค่ะ ความเชื่อมโยงอะมันทำยากมาก และอีกอย่างหนึ่งก็คือก็คงจะคล้ายๆกับของน้องไพบูลย์นะคะ ก็คือเพราะเราทำงานอยู่ในกระทรวงฝึกอะค่ะ เพราะฉะนั้นข้อจำกัดของของการถ่ายภาพก็จะมีอยู่ทีนี้ก็เลยแบบไม่แน่ใจว่าเพราะลองไปถ่ายดูข้างบนแล้วมันก็จะมีแบบประมาณว่ามันเป็นลวดเป็นเหล็กเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่แน่ใจว่าจะวิธีการที่จะนำเสนอยังไงให้ภาพมันดูไม่ไม่ก้าวร้าวอะค่ะให้ภาพมันดูซอฟต์ๆอะค่ะ
อืม โอ้อันนี้เหมือนนุชกับพ่อก็ได้เรียนรู้ด้วยนะคะว่าจะต้อง support เพื่อนๆยังไงในการเล่าเรื่องในมุมที่ค่อนข้าง sensitive นะคะ ก็ขออนุญาตเราเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ในช่วงสี่สี่ครั้งนี้นะคะค่ะ
ค่ะ
คุณคุณเอื้อง
ค่ะ ก็ก็ตั้งคำถามไปสี่คำถามเนาะในที่ไลน์กลุ่มมาค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของการไม่ใช้ขากล้อง
ค่ะ อืม
ในกรณีที่มันจะต้องสูงกว่าตัวเรา หรือว่าอาจจะต่ำกว่าตัวเราต่ำกว่าตัวเรามันอาจจะใช้ขากล้องได้ใช่ไหมคะ หรือว่าตรงหน้าตรงใช้ขากล้องได้ มือถือมันจะสั่นแล้วก็จุดโฟกัสมักจะไม่ตรงเหมือนเหมือนไม่ตรงใจเราอะค่ะ ไม่ตรงใจเรา แล้วก็อันที่สองก็คือแสงของกล้องเวลาที่เราอาจจะมีการแพนนิดนึง หรือไปซ้ายไปขวาหรือขึ้น อันนี้ลองทดลองดูอะค่ะ ที่หน้ากล้องมือถือมันก็จะมีการแสงของมันกล้องมือถือแต่ละอัน ไม่รู้ว่าเหมือนกันหรือเปล่า มันก็จะมีการปรับแสงของมันเอง
อืม
บางครั้ง ใช่ หรือเรารู้สึกว่าแสงมันไม่พอ เราก็เลยลองไปที่หน้ากล้องแล้วลองปรับแสงดูอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะชอบมีปัญหาเดี๋ยวสว่างเกินไปมืดเกินไป ในในส่วนนี้อะค่ะ แล้วก็การซูมด้วยมือถือบางที เราอยู่ระยะไกลแล้วมันก็มีสิ่งกีดขวางเยอะๆ แต่ว่าเราอยากจะให้ภาพเหมือนกับเป็นการซูมเข้าไปอะค่ะ zoom in zoom out อะค่ะ ประมาณนี้ แต่มันไม่ smooth มันเหมือนมือมือเราสั่นด้วยอะไรด้วย มันก็จะขยับไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการเพราะการตั้งค่าของกล้องในมือถือไหมหรือว่าประเภทของมือถือบางทีภาพมันไม่สมบูรณ์ แล้วก็มันไม่ละเอียดมันไม่คมชัด อีกอันนึงที่สังเกตเลยเพราะว่าส่วนอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่ได้มีคนอยู่ด้วย กิจกรรมช่วงนี้คือเราไม่มีปัญหาเหมือนทุกคนเลยค่ะ เหมือนทุกคนที่พูดมาเลย แต่ออฟฟิศของฟ้าเนี่ยมันเป็นกระจกทั้งหมด แล้วเวลาที่เราจะถ่ายรูปโลโก้หน้าหน้าห้องออฟฟิศของเราสมมตินะคะ มันจะเอ่อเขาเรียกมันจะมีมุมหนึ่งเวลาถ้าเรายืนตรงตรงหน้ากล้องให้รูปโลโก้มันตรงฉากข้างหน้าเราเนี่ย มันจะเห็นตัวคนถ่ายคนถ่ายด้วย
<laughs>
ใช่ค่ะ เห็นตัวคนถ่ายด้วย ทีนี้เราก็พยายามจะให้มันเอียงเอียงถ่ายให้มันเอียงก็เลยรู้สึกว่าภาพมันไม่ค่อยสวย ใช่ค่ะ ก็ประมาณประมาณนี้ค่ะ จริงๆมีมีเยอะมากค่ะ ปัญหาในการถ่าย
เยี่ยมเลยเป็นนักเรียนรู้กันทุกท่าน มันเป็นเรื่องของคุณเอื้องก็พบนะทำไปด้วยสังเกตไปด้วยเออมันไอ้ไอ้การปรับค่าแสง auto ทำยังไงมันจะไม่ auto อย่างนั้นนะแล้วก็เข้าใจว่าเพื่อนเพื่อนหลายคนก็เจอปัญหาเดียวกัน composition ล่ะ ก็มือถือมันมันเขาเรียกว่าอะไรนะกล้องมันไม่ได้สามารถแบบเออปรับ ปรับไอตัวอันนี้ได้เหมือนกล้อง กล้องปกติเนาะทำยังไงก็ไอไอไอ composition ไอเรื่องที่องค์ประกอบที่ไม่ได้อยากได้มันก็ดันเข้ามาด้วยจะเอายังไงดีใช่ไหมแล้วการวางมุมกล้องล่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ใช่จะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคนุชขอโอกาสนี้ได้ไหมคะเดี๋ยวเราอาจจะอาจจะต้องขออนุญาตคุณแพ็คเข้ามาพอดีเลย รอบนี้คลิปเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เรื่องของการเล่ากิจกรรมองค์กรของฉันสักเท่าไหร่นะคะ
ครับ
อาจจะเพื่อที่จะให้เขาเรียกว่าการเรียนรู้เรื่องของการใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ในการผลิตคลิปออกมาสักตัวหนึ่งในในชั่วโมงนี้อาจจะเป็นการปรับมาเล่าเรื่ององค์กรของฉันตั้งอยู่ที่ไหนทำนองนี้นะแล้วงานบางอย่างที่พอดีเพื่อนมีวัตถุดิบแล้วมันจะมาต่อเนื่องให้เล่าเรื่องได้ยังไงภายในวันนี้เพื่อให้เรียนรู้เครื่องมือทั้งหมดก็อาจจะขออนุญาตปรับปรับวิธีเล่าเรื่องนิดหน่อยเนาะดีไหมคะพวกเราจะได้ไม่ไม่บีบคั้นตัวเองด้วยแล้วเดี๋ยวก็เอาวิธีเนี้ยไปลองออกแบบทำบทแล้วก็ทำเรื่องของการเล่าเรื่ององค์กรของฉันอีกทีหนึ่งเนาะเรื่องกิจกรรมในองค์กรอีกทีหนึ่งนะคะพอดีคุณแพ็คเข้ามาพอดี <laughs> ขออนุญาตไปเลยอาจารย์พ่อคะคำถามเนี่ยขออนุญาตเก็บเอาไว้ตอบในช่วงท้ายได้ไหมคะ
ได้
อ่าได้
ได้ได้
ขายของ
จดไปด้วยนะ เดี๋ยวลืม
จดไว้แล้วค่ะจดไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไล่เลยค่ะถ้าเกิดไม่อันไหนเราไม่ได้ตอบคำถามนี่ก็จะจะเตือนค่ะให้ตอบ
ซ้ำ จะให้ให้แนะนำทุกคนหรือว่าแค่นี้พอ แค่นี้แค่นี้ก่อนนะ
คิดว่าเดี๋ยวจะ grouping ให้ค่ะเพราะว่าหลายๆคำถามมันมันเป็นก้อนเดียวกันนะคะแล้วเดี๋ยวหนูขมวดให้อีกทีหนึ่งเนาะแล้วทวน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ทุกคนเนี่ยจะให้ให้เขาแนะนำตัวทุกคนไหม หรือว่าพอก่อน เพราะกลัวเวลาจะไม่พอ
นี่ผมคิดว่าไม่ต้องนะครับเพราะมันคนจากรอบที่แล้ววันแรกอยู่นะครับพี่
อ๋อ จบ จบแล้วค่ะเพราะว่าทุกคนตอนนี้ตอนนี้หมดแล้วค่ะครบแล้วค่ะพ่ออันนี้เข้าเรื่องได้เลยค่ะก็จะอยากให้ขายของนิดนึงค่ะว่าถ้าสมมติวันนี้เราเสร็จเร็วพรุ่งนี้เราจะได้เรียนอะไรเพิ่ม
อืม อืม
นิดนึงค่ะ
ก็วันนี้เราก็คิดว่าจะบันทึกเสียงได้เลยนะมันทุกคนมีแค่สามช็อตแค่นั้นเองสั้นๆ
โอเค
ก็ตั้งแต่เอาเอาพุทออกไปใช้ได้เลยดีกว่า วันนี้ได้ได้หนึ่งคลิปแน่นอน
โอเค
เพราะว่าทุกคนไม่ได้ทำยาวนะฮะ แล้วก็
ค่ะ
หลายคนอาจจะได้ดูคลิปสามคลิปแล้วเรื่อง ความสำคัญของ ภาพกับ รัฐเพราะว่า จากคำถามเราจะรู้ว่าใครดูคลิปไม่ดูคลิป <laughs> เราจะรู้เลยว่าคำถามเขาใช้ภาษาถูกไหม หรืออย่าง อย่างองค์ประกอบภาพเนี่ย แม้แต่ในจอภาพที่ทุกคน ที่เห็นอยู่เนี่ย คนที่สวยที่สุดนะที่ตั้งองค์ประกอบภาพได้ดีที่สุดคือคุณทิพย์ มี head headroom พอดี blocking room พอดี ส่วนคุณคุณ คุณฟ้า headroom ติด กรอบมากเกินไปเออขนาดนี้สวยครับ คุณวิบูลย์ก็ องค์ประกอบภาพก็ยังไม่ได้คือคือฝึกฝึกไปตั้งแต่ตรงนี้เลยก็ดีนะ จะได้ใช้องค์ประกอบภาพให้ได้ คุณคุณปรารถนาก็องค์ประกอบภาพก็ headroom ด้านบนยังเยอะอยู่เห็นไหม พื้นที่ว่างเราจะบอกอะไร มันไม่มีบอกอะไรตรงนั้นนะ แล้วก็คุณพึ่งใช่ไหมพึ่งนครศรีธรรมราช ก็ไม่เห็นทางหน้าก็คางขาด ส่วนทางบนว่างเยอะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือ ถ้าเราตัดองค์ประกอบภาพเป็นเนี่ย ทุกอย่างแม้แต่เข้ามาในซูมเข้าไปในซูมเราเราก็เหมือนกัน หรือที่คุณ คุณฟ้าถามใช่ไหม ว่ากล้องมัน กล้องเราเนี่ยพูดง่ายก็คือ กล้องมือถือเนี่ยเราเรียกว่า กล้องสมาร์ทโฟนใช่ไหม คือกล้องอัจฉริยะ อัจฉริยะนี่คืออะไรมันคิดแทนเราหมดทุกอย่าง สมัยก่อนที่ผมเริ่มหัดถ่ายรูปผมใช้กล้อง เรียกว่ากล้อง ที่มันถ้าถ่ายไม่เป็นมันมันไม่ได้ภาพเลยอ่ะ มันต้องเปิดรูรับแสง speed shutter อะไรต่ออะไรต้องเรียนรู้หมด สมัยก่อนเนี้ย กล้องพวกนั้นน่ะ ราคาแพงใช้ฟิล์ม เพราะทำไมจะต้องใช้ขนาดนั้นเพราะว่า มันในหนึ่งฟิล์มม้วนหนึ่งมีแค่สิบสองภาพตอนที่ผมหัดถ่ายนะแล้วตอนหลังก็มาสามสิบหกภาพกว่าจะกดชัตเตอร์ได้เนี่ยเราต้องนึกแล้วนึกอีกว่าจะเอาภาพอะไรเดี๋ยวนี้โหรัวอะไรปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ไม่ดีก็ลบ ทีนี้มันคิดแทนเราไง ภาพที่เราถ่ายเนี่ยแสงมันจัดให้เรานั้นถ้า background คือด้านหลังเราเนี่ยถ้าแสงเราไม่ไม่เหมือนกันขณะที่เรา pan ไปเนี้ย ไปเจอไปเจอสว่างไปเจอมืดมันปรับฟุบว่าฟุบว่าก็เลยบอกอย่าอย่า pan นะถ้า pan ก็ขอให้ ดูว่าฉากหลังเราเป็นยังไงบ้างแสงมันมันวูบวาบไหม เพราะว่า เขาเขาเรียกผมพูดพูดเล่นๆก็คือ คนใช้ไม่ต้องมีความรู้อะไรเลยกดอย่างเดียว ผมเรียกมันว่าเมื่อก่อนเราเรียกกล้องแบบนี้ว่ากล้องอะไรกล้องปัญญาอ่อนใช่ไหม มันไม่ใช่นะมันกล้องอัจฉริยะนะแต่คนใช้ต่างหากล่ะ <laughs> คนใช้ไม่ต้องมีปัญญาอะไรเลยกดอย่างเดียว อันนี้คือ แต่ว่าถ้า สภาพแสงถ้าไม่ดีมันก็ เมื่อก่อนนี้น่าจะมืดมั่งอะไรมั่ง คือเราไปแพนไปทิ้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไปเจอสภาพแสง นั้นเวลาถ่ายที่ดีสุดคืออย่าถ่ายย้อนแสง นะฮะถ้าแสง คือเราไปยืน หันหน้าให้หน้าต่างหันหน้าประตูหน้าจะมืดเพราะว่า มันไปวัดแสงที่หน้าเราพอมันวัดแสงที่ด้านหลัง จุดที่สว่างที่สุดครับอันนี้ก็รู้ไปเล็กน้อย งั้นเดี๋ยวก็มาเข้า เรียนกันเลยเนาะ เอาช็อตทุกอย่างมาเรียนกันเดี๋ยวผมขออนุญาตตรงนี้ก่อนนะ